สวัสดีค่ะ นี่คือรายการอนุบาลวาไรตี้นะคะ น้องๆหนูๆจำได้ไหมคะณวันมาพบกับหนูๆอีกครั้งหนึ่งแล้ว อันนี้เป็นปีพุทธศักราชใหม่นะคะ ที่ น้องๆหนูๆก็ได้เริ่มที่จะเรียนหนังสือ เพิ่งเปิดโรงเรียนมาไม่นานนี้ใช่ไหมคะ วันที่ 18 พฤษภานี้เองพุธที่แล้ว และนี่ก็เรียนกันมา 3 วันแล้ว วันนี้ก็เข้าวันที่ 5 แล้วใช่ไหมคะ วันนี้ณวันนะคะทางสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์นะคะ ก็ได้ทำกิจกรรมก็คือในเรื่องของการจัดรายการอนุบาลวาไรตี้ซึ่งจะพบกับหนูๆน้องๆทุกๆคนเลยค่ะ ในช่วงเวลา 3 โมงของวันศุกร์นะคะ วันนี้ณวันนะจำได้ไหมคะณวันมาออกรายการเกือบทุกครั้งเลยนะคะ ก็วันนี้จะได้เชิญคุณป้าหมอน่ารักมากเลยนะคะ ที่จะมาร่วมพูดคุยนะคะ ในเรื่องของการเตรียมตัวว่าเราจะทำอย่างไรดีนะคะ ที่จะให้เรียนหนังสือแล้วมีความสุขนะคะ เพราะว่าเพิ่งเริ่มเปิดเรียนใหม่เองนะคะค่ะ เดี๋ยวนวันจะอนุญาตแนะนำนะคะป้าหมอของเราจำได้ไหมป้าหมอคนเก่าของเรานั้นชื่ออะไรป้าหมอน้องไงคะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณวันคะสวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะลูกเป็นไงบ้างคะเปิดเทอมมาตั้งหลายวันแล้ว
ค่ะ
สนุกไหมคะ
ค่ะป้าหมอเป็นไงบ้างคะได้เริ่มเข้ามาในบรรยากาศของโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์ของเราเป็นไงบ้างคะคุณหมอป้าหมอแล้วกันนะคะ
ค่ะ
บรรยากาศเป็นไงบ้างคะตอนนี้โรงเรียนเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะคือโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์นะคะเปลี่ยนแปลงไปเรียกได้ว่าเกือบทุกเทอมเลยค่ะคือมาทีก็เปลี่ยนทีนะคะตอนนี้ก็เห็นมีการก่อสร้างอยู่หลายแห่งนะคะ
ค่ะก็ช่วงนี้ก็คือโรงเรียนกำลังพัฒนา ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะเพื่อให้เด็กๆทุกๆคนเนี่ยเรียนอย่างมีความสุขทั้งทางด้านกายและก็ใจนะคะเอ๊ะป้าหมอคะคือมีเรื่องที่จะเรียนถามนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ว่าประเด็นอันที่หนึ่งแล้วกันนะคะว่าในการเปิดเทอมใหม่ในครั้งนี้ค่ะเนี่ยนะคะเพราะว่าหนูๆน้องๆทุกคนเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ที่ได้มาโรงเรียนใช่ไหมคะหยุดปิดเทอมไปประมาณ
ค่ะค่ะ 2 เดือนประมาณ2 เดือนนิดๆนะคะค่ะ
2 เดือนนะ2 เดือนนิดๆนะคะตอนนั้นก็สนุกสนานอยู่กับบ้านก็เริ่มคิดถึงเพื่อนแล้วใช่ไหมคะป้าหมอนะคะเริ่มคิดถึงเพื่อนแล้วก็อยาก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ คิดถึงคุณครูด้วยค่ะ
ใช่คิดถึงคุณครูด้วยแล้วก็ได้เสื้อผ้าใหม่ใช่ไหมคะได้หนังสือใหม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สมุดเล่มใหม่
ค่ะ
และมาเจอคุณครูคนใหม่
ใช่ค่ะใช่
นะคะเพราะฉะนั้นป้าหมอคะคือประเด็นข้อแรกนะคะที่ เด็กๆฝากถามมานะคะว่าจะเตรียมตัวอย่างไรสำหรับการเปิดเทอมใหม่นะคะป้าหมอมีอะไรแนะนำไหมคะเชิญค่ะ
ค่ะ ก็ ตอนแรกนะคะอย่างอื่นก็คงเด็กๆก็คงเตรียมตัวอยู่แล้วก็คือตอนปิดเทอมเนี่ยเราก็นอนดึกได้ตื่นสายก็ได้ใช่ไหมลูกแต่ตอนนี้นะคะลูกเปิดเทอมแล้วก็นอนให้มันเร็วหน่อยนะคะแล้วก็ตื่นให้เช้ากว่าเดิมนิดนึงเพื่อมาโรงเรียนให้ตามเวลาเพราะว่าบางชั้นเนี่ยคุณครูก็อาจจะนัดมาอ่านหนังสือตอนเช้านะคะลูกจะได้มาทันนะคะ
อ๋อค่ะ
อันที่หนึ่งนะคะเรื่องการตื่นนอนเนาะ
ค่ะ
กับการเข้านอนนะลูกนะก็ต้องเปลี่ยนนิดนึงอันที่สองก็คือว่า ลูกๆเนี่ยก็ ครูก็แจกหนังสือมาให้แล้วใช่ไหมลูกทุกคนได้หมดแล้วเนาะ เอามาดูหน่อยนะลูกนะว่า หนังสือเนี่ยที่ครูก็ให้มาเนี่ยในแต่ละรายวิชาเนี่ย มันมีอะไรบ้างดูคร่าวๆลูกดูคร่าวๆนะคะดูทั้งหมดก่อนนะคะดูสารบัญนะลูกลูกดูสารบัญลูกก็จะเห็นใช่ไหมลูกว่าสังคมปีนี้เรียนอะไร
ค่ะ
ประวัติศาสตร์เรียนอะไรคณิตศาสตร์เรียนอะไรลูกดูบ้างนะลูกนะเอามาดูพอดูเสร็จแล้วนะลูกนะไม่ต้องอ่านไปล่วงหน้าหรอกลูกนะคะลูกพอครูก็สอนวันนี้สอนสมมติภาษาไทยสอนเรื่องนี้กลับมาก็ต้องทบทวนนะคะ
อ๋อค่ะอันนี้ก็เป็นว่าเราจะเตรียมตัวอย่างไรประเด็นที่หนึ่งเมื่อกี้ณวันขอสรุปจากป้าหมอแล้วกันนะคะว่าต้องตื่นเช้า
ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะว่าช่วงปิดเทอมเราเนี่ย ตื่นสายนอนก็ดึกดูโทรทัศน์ใช่ไหมคะดังนั้นตอนนี้ต้องเปลี่ยนใหม่ละค่ะตื่นแต่เช้านะคะเพราะว่าตอนนี้จะสังเกตเห็นนะคะป้าหมอมาส่งลูกใช่ไหมคะ
ใช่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 ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
เนี่ยรถติดแน่นหมดเลยเพราะว่าเริ่มตื่นเช้ากันแล้วแล้วก็เริ่มมาโรงเรียนเช้ากันแล้วเพราะว่าวันนั้นได้ฟัง
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ท่านผอ.ให้นโยบายนะคะในวันประถมนิเทศ
ค่ะ
ผู้ปกครองนะคะว่าการที่เรามาโรงเรียนเช้าเนี่ยมีประโยชน์มากค่ะมีประโยชน์ตอน แถวเข้าแถวเคารพธงชาตินะคะเพราะอะไรเพราะว่าวันนั้นแหละค่ะตอนเช้าในช่วงที่มีการเข้าแถวแล้วก็เราจะมีสาระความรู้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ที่คุณครูจะได้บอกกับหนูๆทุกๆคน
ใช่ค่ะ
ค่ะป้าหมอพูดตรงมากเลยค่ะต้องมาเช้านะคะส่วนข้อที่2นั้นก็คือต้องดูหนังสือที่คุณครูแจกให้เห็นไหมคะมีตั้ง 12-13 เล่ม
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หนูๆอย่าเอาไปเก็บใส่ ในลิ้นชักนะคะต้องเอามาดูว่ามีวิชาอะไรบ้าง
ค่ะ
และที่สำคัญนะคะการเรียนเนี่ยที่จะให้ประสบความสำเร็จที่แท้จริงเนี่ย
ค่ะ
ป้าหมอใช่ไหม
เรียนแล้วต้องทบทวน
นี่ข้อนี้เลยค่ะถูกต้องเลยนะคะถ้าไม่ทบทวนถือว่าเป็นการสูญเปล่านะคะป้าหมอนะคะค่ะโอ้โหป้าหมอตอบโดนใจมากเลยค่ะเพราะว่าเป็นสิ่งที่เด็กๆทุกคนที่ได้ทำแล้วแล้วประสบความสำเร็จนะคะค่ะข้อที่2หนูๆฝากมาถามป้าหมออีกแล้วนะคะว่า
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
จะทำอย่างไรที่จะให้เรียนแล้วรู้สึกว่าสนุกกับวิชาที่เรียนแล้วอยากเรียนอีกอยากให้ถึงวิชาที่ชอบอย่างเงี้ยค่ะทำยังไงดีคะป้าหมอคะ
ก็คือนะคะลูกถ้าลูกจะสนุกนะคะลูกก็ต้องตั้งใจเรียนเพราะว่าเวลาเราตั้งใจเรียนเหมือนเราดูโทรทัศน์อะลูกถ้าลูกดูเรื่องมันติดต่อกันเป็นเรื่องใช่ไหมคะลูกก็จะเข้าใจเรื่องแล้วก็ ติดตามต่อเนื่องไปแต่ถ้าลูกเผลอปุ๊บอาจจะเป็นไปเข้าห้องน้ำหรือไปไหนนะคะไม่สนใจต่อเนื่องลูกก็จะไม่ เก็ตหมดคือไม่ได้เรื่องต่อเนื่องเพราะฉะนั้นลูกก็จะไม่สนุกถ้าลูกจะสนุกก็คือลูกต้องตั้งใจเรียนแล้วลูกต้องตาต้องมองที่ครูลูกไม่ใช่หันไปคุยกับเพื่อนหรือแอบเล่นของใต้โต๊ะถ้าลูกตามเนื้อเรื่องที่ครูสอนไปตลอดว่าครูเขาว่ายังไงเนาะอะไรอย่างนี้เหมือนเราดูโทรทัศน์นั่นแหละลูกมันก็จะสนุกเพราะลูกจะเข้าใจหมดเลยถูกไหมลูกเวลาคนเรามันเข้าใจมันก็จะสนุกไปเองถูกไหมคะถ้าครูถามแล้วก็ตอบได้ครูพูดอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็เข้าใจมันก็จะสนุกลูกแต่ถ้าลูกอ่ะไม่เข้าใจเพราะว่าลูกไม่ได้ติดตามเรื่องโดยตลอดเฮ้ยเมื่อกี้ครูพูดอะไรนะไม่รู้เลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่สนุกสิคะใช่ไหมลูกเนาะ
ค่ะ อืม อืมใช่ใช่ใช่ค่ะ
เหมือนดูละครขาดตอนนะลูก
อาใช่เพราะว่าจบตอนนี้ไปแล้วแล้วเราไม่ได้สนใจเลยแล้วเว้นวรรคไม่ได้ดูมาดูอีกตอนหนึ่งงงแล้วอะไรกันเนี่ยเออ
ค่ะ ใช่ค่ะ ง งงค่ะลูกงง
เหมือนกันเลยค่ะแหมป้าหมออธิบายได้แบบเอามาเทียบเคียงนี่ทำให้เห็นภาพชัดมากเลยนะคะทำอย่างไรมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเรียนนะคะก็คืออันที่หนึ่งตั้งใจเรียนตามเนื้อหาที่คุณครูสอนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตามองที่คุณครู
ติดตามตลอดใช่
ติดตามตลอดตามองคุณครูใช่ไหมคะแล้วก็มีการถามตอบกับคุณครู
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
นะคะแล้วก็ติดตามเนื้อเรื่องตลอดเหมือนกับที่เราอ่านนิยายอ่านนิทาน
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะหรืออ่านการ์ตูน นะคะอันนี้แหละค่ะจะทำให้หนูๆนะคะรู้สึกว่าสนุกกับวิชาที่หนูเรียนนะคะค่ะอีกข้อหนึ่งค่ะป้าหมอคะเขาบอกว่าทำไมเวลาคุณครูสอนเนี่ยตอนนี้มันเพิ่งเริ่มต้นการสอนใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังไม่ทันได้เรียนเลยเนี่ยก็ทดสอบก่อนเรียนแล้วหนูรู้สึก
อ๋อค่ะ
คาใจมากเลยรู้สึกว่าทำไมคุณครูต้องมาทดสอบคะแนนออกมาก็ไม่ดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอเรียนให้คุณหมอ ป้าหมออธิบายขยายความหน่อยค่ะเชิญค่ะ
คืออย่างนี้นะลูกมันไม่มีอะไรหรอกลูกคุณครูเขานะคะต้องการจะทดสอบว่าในแต่ละวิชาที่คุณครูก็จะสอนนั้นน่ะตอนที่ครูก็ยังไม่ได้สอนน่ะความรู้เริ่มต้นของลูกนั้นมีอะไรได้เท่าไหร่ประมาณไหน แล้วพอคุณครูก็สอนเรื่องนั้นๆนะจบแล้วเขาก็จะสอบอีกรอบหนึ่งแล้วก็อันนี้นะคะลูกจะเป็นคะแนนที่แท้จริง คุณครูก็จะดูว่าเอ๊ะพอเริ่มต้นเนี่ย รู้เท่านี้ครูสอนเสร็จแล้วพัฒนาขึ้นมาแค่ไหนคุณครูเขาต้องการดูพัฒนาการของลูกกับลูกเพราะฉะนั้นนะคะลูกลูกไม่ต้องตกใจนะว่าเอ๊ะ30คะแนนฉันได้10เองเนี่ยจะไปรอดแล้วเนี่ยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะลูกนะสอนก็ไม่ได้สอนมาสอบทำไมเนี่ยนี้ก็ตายสิไม่ใช่นะลูกนะคุณครูเขาต้องการดูว่าก่อนสอนน่ะลูกรู้แค่ไหนพอคุณครูเขาสอนลูกไปแล้วเนี่ยลูกอ่ะ พัฒนาไปอย่างไรนะลูกนะไอ้สำคัญก็คือทดสอบหลังบทเรียนนะลูกนะอย่าลืมไปทบทวนนะลูกนะ
อืมอันนี้นะคะสำคัญเลยนะคะเพราะฉะนั้นในประเด็นตรงนี้นะคะที่ว่า
ค่ะ
ในเรื่องของการวัดผลครั้งแรกก่อนเรียนเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นการวัดว่าเราเนี่ย เป็นอย่างไรถูกไหมคะมีจุดอ่อนจุดแข็งตรงไหนแล้วเอาตัวนั้นแหละค่ะเพื่อมาดูในการเรียนเปรียบเทียบ
ค่ะ ค่ะ เปรียบค่ะเปรียบเทียบค่ะใช่ค่ะลูก
นะคะเปรียบเทียบในการเรียนครั้งหลังถูกไหมคะซึ่งคะแนนสำคัญอยู่ที่ครั้งหลังแหละค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ลูกไม่ต้องตกใจนะคะ
นะคะ เพราะบางคนนี่ที่นวันเคยเจอนะคะครั้งแรกคะแนนสูงเลย
ค่ะ
มาสอบทีหลังคะแนนตกไปอีกเอ๊ะอย่างนี้มันต้องยังไงคะป้าหมออย่างเงี้ยเนี่ย
นั่นน่ะสิคะป้าก็ยังสงสัยหรือจะเรียนไปล่วงหน้าแล้วได้หน้าลืมหลังหรือเปล่าลูกนะ
แต่การวัดผลที่ให้มีประสิทธิภาพหรือสัมฤทธิ์ผลนั่นก็คือครั้งแรกไม่ต้องกลัวนะคะตกก็ไม่เป็นไรแต่ครั้งสุดท้ายหนูต้องทำเต็มที่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะลูก
นะคะ ยิ่งคะแนนเต็มนี่แสดงว่าหนูเนี่ยประสบความสำเร็จเพราะนั้นตั้งใจนะคะการที่เราจะให้ได้คะแนนเต็มตอนท้ายสุดนั้นทำอย่างไรก็คือข้อ2เมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลูกใช่เลย ใช่ทบทวนค่ะ
ทบทวนนะคะตั้งใจเรียนตามองคุณครูติดตามเรื่องตลอดใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็กลับไปทบทวนอย่างที่ป้าหมอว่ารับรองค่ะเกรด4ไปไม่ไกลแน่นะคะและเข้าประเด็นนี้เลยค่ะป้าหมอคะที่น้องๆนะคะหนูๆสงสัยว่าหนูอยากเรียนได้เกรด4อะค่ะป้าหมอ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
เนี่ยเราจะทำอย่างไรคะว่าเราอยากจะเราอยากได้เกรด4แล้วเราจะทำอย่างไรถึงให้ประสบความสำเร็จ
ลูกจ๋าก็ต้องกลับไปมองข้อหนึ่งข้อสองเมื่อกี้แล้วลูกนะก็คืออันเดียวกันก็คือเวลาคุณครูสอนเนี่ยเราต้องรู้สึกสนุกกับวิชานั้นๆก็คือเราต้องติดตามคุณครูตลอดครูเขาว่ายังไงเขาสอนอย่างไรพอลูกติดตามคุณครูสอนในชั้นเรียนตลอดแล้วกลับมาทบทวนที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
เกรดสี่ไม่หนีไปไหนหรอกลูกนะอยู่ในมือค่ะ
ค่ะเห็นไหมคะว่าเกรด4นี้ ไม่ไกลเกินฝันเลยนะคะป้าหมอ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะเพราะนั้น วันนี้ณวันกับป้าหมอเนี่ยก็แบบไงตอนแรกก็คุยกันนะว่าเอ๊ะ
ค่ะ
เราจะอะไรมาฝากเด็กๆดีนะในช่วงเปิดเทอมใหม่ก็พอดีเจอครูหมึก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครูหมึกบอกเอ๊ะนี่เราเพิ่งเปิดเรียนใหม่นี่เองเราน่าจะมีอะไรมาพูดคุยกับหนูๆน้องๆนะคะเพื่อที่จะเป็นทางแบบชี้แนะหรือชี้นำให้กับหนูๆน้องๆนะคะที่ว่าจะทำอย่างไรถึงให้เรียนแล้วประสบความสำเร็จเป็นไงคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะป้าหมอนี่แนะนำไว้สุดยอดเลยนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลูกๆของป้าหมอทุกคนป้าหมอมีลูกกี่คนคะเนี่ย
สามคนค่ะ
3คนประสบความสำเร็จหมดเลย
ค่ะ
นะคะเพราะนั้น
ของน้องวันก็เหมือนกันนะคะพี่พลอยก็ได้สี่ตลอดเลยค่ะ
<laughs> นะคะขอบพระคุณมากเพราะฉะนั้นประเด็นตรงนี้นะคะไม่ไกลเกินฝันกับหนูๆน้องๆทุกคนและตั้งใจเรียนนะคะตามที่ป้าหมอบอกป้าหมอสรุปให้นิดนึงสิคะ4ข้อที่เราจะทำยังไงถึงให้ได้เกรด4นะคะเมื่อกี้ป้าหมอบอกเนี่ยค่ะ
ค่ะ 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 แล้วก็อันที่หนึ่งนะลูกนะก็ มาโรงเรียนแต่เช้านะคะ
มาเรียนแต่เช้าค่ะ
อันข้อที่สองก็คือว่าต้องตั้งใจเรียนติดตามคุณครูตลอดนะคะทบแล้วก็ข้อที่สามก็คือทบทวนบทเรียนค่ะ
ค่ะค่ะแล้วข้อที่4นะคะนวันแถมท้ายหนูได้เกรด4แน่นอนเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะวันนี้นะคะรายการอนุบาลวาไรตี้ก็ต้องขอขอบพระคุณป้าหมอนะคะ
ค่ะยินดี
ป้าหมอน้องนะคะเป็นอย่างยิ่งเลยเพราะว่าอันนี้เป็นดารารับเชิญของเราเลยเนี่ยที่มาให้ความรู้ป้าหมอนี่มีความรู้มากมายไม่ว่าจะทำอย่างไรให้ลูกเรียนเก่งนะคะ แม้กระทั่งในเรื่องของสุขภาพต่างๆฟันอะไรพวกนี้ป้าหมอให้ความรู้ได้เยอะมากเลยค่ะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเตรียมไปสอบเข้าโรงเรียนชายนะคะนี่เคยอัดรายการกันมาหลายครั้งแล้วและคราวหน้าคงได้โอกาสได้เชิญป้าหมอมาพูดคุยกับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะน้องๆอีกนะคะค่ะวันนี้ณวันแล้วก็ป้าหมอก็คงจะลาไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่นะคะในรายการอนุบาลวาไรตี้ในทุกวันศุกร์นะคะเวลา
ค่ะ
3 โมงเย็นนะคะพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ